สวัสดีครับผู้ชมครับโอ้โหนี่ฮะ วันนี้เป็นเกียรติมากๆในชีวิตของผมนะครับ ศิลปินที่ผมชื่นชอบวันนี้เราได้มาพูดมาคุยเรามาเจอกันนะครับในรายการสแต็กแดกตับครับพี่น้องครับมามาพี่น้องก็มา วันนี้ผมจะได้แนะนำทุกคนได้ ดูพี่อีทใส่ผู้ชมครับ อีทวงไฟครับโอ้ย
อีทวงลางครับผมอีทวงลางครับ
อีทวงลางอีทวงลางครับตัวแท้แล้วก็มานั่งกินข้าวกันริมน้ำนี่ฮะนี่บรรยากาศอากาศนี่นี่
อ่าใช่บรรยากาศดีมากเลยครับ
นี
ตอนนี้กำลังเอาไลฟ์สดนะครับเนี่ยตอนนี้ไลฟ์สดแล้วครับ
่ ครับแมนแมนแมนครับ
ใครใครเบิ่งอยู่ครับ
นี่กำลังเข้ามาแล้วครับนี่
มีผู้ใดชมอยู่ครับ
สวัสดีร้อยห้าสิบเอ็ดคนครับสวัสดีสองร้อยคนครับโอ
สวัสดีครับ สำบายดี้บ่ครับ
ย ขอกำลัง
ครับ
ขอกำลังใจให้วงล็อกในตำนานหน่อยครับวันนี้ครับมานั่งกินจุกันนี่ครับพี่น้องครับ
นะ
โอ
เอ้อ
ยสวัสดีครับ
เออถ้าเกิดใส่ชุดอย่างนี้แล้วก็ถอดหมวกมันจะเป็นยังไงนะ
เท่ครับนี่แหละครับนี่แหละ
เออมันก็มันก็ได้นะ
ครับ นี
เออมันก็ได้นะ
่ มาทักทายพี่อีทหน่อยผู้ชม
สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีทุกคนครับ
เหมือนใบไม้ใบเด
สวัสีดีสวัสดีแฟนเพลงอะไรสแต็กดับ
ยว สแต็กแดกตับครับ
สแต็กแดกตับ
ครับ
ของพี่อีททุกทุกคนครับสวัสดีครับวันนี้เป็นเกียรติมากๆผมได้มาถ่ายรายการของพี่อีทเขาที่มีคนติดตามเป็นล้านๆ
โอ้
ก็ยังต้องฝากทุกคน subscribe รายการพี่ด้วยเป็นกำลังใจนะครับจะได้มีสิ่งดีๆจะได้พูดคุยกับพี่น้องศิลปินต่างๆอีกหลายคนที่กำลังจะมาในรายการนี้
โอ้วันนี้มากินอะไรบ้างพี่นี่วันนี้เนี่ย
โอ้โหเนี่ยเนี่ยเนี่ยเบิ้งเบิ้งครับเบิ้งครับ เบิ้งนะครับ
<laughs> อันนี้หมกหมกแซลมอน
อันนี้ไอ้หมกแซลมอน
เออ
อันนี้อย่างอะใส่
ไส้ อึงเปาะอึงเปาะ
อึงเปาะใส่ออนนั่นแหละอ่าใส่ย่างใส่ย่าง
อึงเปาะไส้ย่างไส้ย่างเออแล้วก็นี่นี่หนุมานหนุมานคุกฝุ่นครับ
อันนี้หมู หนุมานคุกฝุ่น
อันนี้
อันนี้อะไรนะอันนี้พิเศษมาก
อันนี้อันนี้พกบีเอามา
พกดีเป็นครั้งแรกในชีวิตผมที่ที่ที่กินที่ลองเป็นเป็นเกมครับ
ต้ม ครับ พกบีพกบีครับนี่ สวัสดีหนึ่งพันหนึ่งร้อยคนนะครับเข้ามาเข้ามาครับ
โอ้โห
นี่ฮะ
ครับ
เอามาให้หายคิดถึงกันนะครับ
เนี่ยทีแรกผมดูในรายการน่ะก่อนจะมารายการเป็นแขกรายการวันนี้นะ
ฮะ ครับ
ข้างหลังที่ผมเห็นเนี่ยจากแขกคนเก่าๆเฮ้ยนี่ก็ไปถ่ายที่บ้านพี่อีทนี่หว่าไปถ่ายต่างจังหวัดเลยเหรออะไรเงี้ยที่ไหนได้โอ้โหอยู่แถวรังสิตนี่เอง
อ่า อยู่แถวรังสิตครับที่ร้านโคเจแต่แดกตับ
หลายๆคนคงไม่เชื่อว่าเออมุม location ของที่ร้านของพี่อีทเขาวางอยู่เนี่ยข้างหลังเป็นอย่างนี้ครับถ้าอยากจะพักผ่อนกินอาหารอีสาน
นี่ ครับ ครับ
เป็นอาหารมื้อพิเศษ
มื้อพิเศษ
พาครอบครัวมาแล้วมาอยู่ในบรรยากาศที่มีธรรมชาติกว้างๆโล่งๆแบบนี้เชิญ
ครับ นี่ผมพาพี่อีทกินจุแล้วพี่ชม
อืมจุ
พี่อีทก็ปกติจะเขาจะไม่ทานแต่ว่าวันนี้เขาลองจิ้มจิ้มดูเขาก็รสชาติเป็นยังไงพี่ขมๆไหม
มันขมเพราะมันมันว่ามันเป็น character ของมันนะนะ
ครับ
ว่ามันต้องมีขมๆหน่อยๆแต่ว่ามันก็มีความนุ่มๆกึบๆๆผสมกับบวกกับน้ำจิ้มไปหน่อยนึงอ่าโอเคแซ่บครับเป็นแต่แซ่บครับ
นี่ นี่ อ่า คนในอีทโปงลางคนในอีทวงไฟไปสัน
อิดวงล่างครับ
ที่วงไฟครับพี่น้องครับ โอ้นะมีเข้าพร้อมโอ้ยครับ
เออ
น่ารักมากพี่เป็นคนน่ารักมากผู้ชมพอได้ได้คุยได้พูดได้จาแล้วเนี่ย
อืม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 
เนี่ยครับ อ๋อ
อ่าพี่
สักสักนิดนึงเหรอ
เป็นยังครับ
ได้ครับ ไอ้อย่างก็เศร้าหน้าจังจักทอนแนวสันครับไอ้
คอยดูแลด้วยความจริงใจห่วงใย
เฮ้ยลูกคอลูกต้องมีลูกนี้
ต้องต้องมีอย่างเงี้ยทำไมมันต้องมีอย่างนี้ด้วย
มัน
ทำไมมันต้องมีเออเอาเลย
ของแท้ผู้ชมเวลาฟังของแท้ต้องถ้าตัวก๊อปปี้จะไม่มีอย่างนี้นะถ้าไม่
คอย
ถ้าแกะไม่ละเอียดนะถ้าแกะไม่ละเอียด คอยดูแลและคอย
ขอโทษครับ จริงใจห่วงใยและคอยให้ความรักเป็นกังวลว่ามันจะตายเฝ้าคอยเอาใจทุกอย่างแต่สุดท้ายชาวนาผู้ชายใจดีด้วยความที่เขาไว้ใจน่าเสียดาย
ใจ ได้
กลับต้องตายต่อครับ
ด้วยพิษงูมันต้องมีพิษงูมันต้องสองสองขยักนะ
ใช่ใช่ใช่
โอ้โห
เป็นสองโน้ตอ่าสองโน้ต
อ่านี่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 สวัสดีครับโอ้โหหายคิดถึงกันเลยทางสมุทรปราการฝนไม่ตกตรงนี้ฝนไม่ตกครับ
โอ้โหเนาะ อืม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 
ตกลงคนไหนอีทครับก็อันนี้เขาเรียกว่าอีทเบิ้ล
อ่า อีทเบิลใช่ <laughs> ซูเปอร์ซูเปอร์อีทครับ
เอ
บอแมนซูเปอร์เอิร์ธนะครับ
อ ครับ
ซูเปอร์อีท
ครับโอ้โหเนี่ยครับพี่น้องครับ บรรยาก
อ่านักร้องสลิม <laughs> นักร้องสลิม
ใครอ่ะ
ผมเขารู้ผมชอบกินสลิมไง
อ๋อเหรอครับ
สลิมนี่เป็นแบบขนมหวานที่ผมชอบมาตั้งแต่เด็ก อืมน่า
อ๋อขอขออ๋อได้ครับขอฟังเพลงได้นะครับวันนี้มากินข้าวด้วยกันครับผู้ชมครับ
อืม อืม
หลังจากที่ไปไหนมาไหนนี่
จะบินนะครับ อีทกับอีทอีทกับอีทเป็นเพื่อนกัน
อ่า คน นี่
เราไปไหนไปด้วยกัน
เพลงนี้มีจริงเหรอ
พูดกับแอด <laughs> ของไมเคิล
อ๋อ <laughs> เนี่ยครับมาดูบรรยากาศที่ร้านนิดนึงฮะข้างข้างบนก็จะเป็นอย่างนี้นี่นี่นี่พี่น้องก็นั่ง
อ่าตอนนี้ โต๊ะน่าจะเต็มหมดแล้วมั้ง
นี่ฮะ
เพราะว่าบรรยากาศยามเย็นเนี่ยสุดยอดแล้วครับที่ร้านเนี่ย
ตรงอยู่สปปลาวเนี่ยครับร้านปิดสองทุ่มนะครับครัวปิดสองทุ่มแต่ก็นั่งได้ประมาณสองทุ่มครึ่งไม่เกินสามทุ่มครับเพราะว่าเราทำตามมาตรการนะครับนี่สวัสดีครับ
อืมอืม
อีทไหนมีเมียมากกว่ากันก็ต้องอีทวงไฟอยู่แล้วล่ะครับ
ก็ต้องรีบโปงลางอะครับเพราะว่าเขามีเสน่ห์กับผมครับ
เฮ้ โอ้ยนะครับวันนี้ผมมีอันนี้ด้วยที่จะให้แฟนๆได้รู้จักหน่อย
อย่างอ่ะ
นวัตกรรมใหม่จากพี่อีท
อ่านวัตกรรมครับ
นอกจากของกินแล้วเนี่ย
อ่าในของกินเรียบร้อยแล้ว
เพราะว่าขวัญใจของผมมี นี่ฮะมันคืออะไรครับพี่อีทครับ
เป็นลำโพงบลูทูธ ถ้าใครนึกไม่ออกก็คือตอนนี้ที่ดังสุดก็คือ Marshall อะไรพวกนั้นนะนะลำโพง Marshall
ใช่ใช่เขาขายดิบขายดี
ใช่ขายดิบขายดี
อืม
ก็ เป็น ลำโพงเอ่อ ที่ใช้เวลาในช่วงของโควิด ซึ่งจริงๆกับผมมันมีความชอบเรื่องพวกนี้อยู่แล้ว
อ๋อ ครับ ครับ
ตั้งแต่สมัยเด็กเลยมันมีโอกาสได้มาทำให้เป็นจริงให้เป็นรูปเป็นร่างขึ้นมาในช่วงที่
อ๋อ
ออกจากบ้านไปไหนไม่ได้นั่นแหละ
ครับ
ก็คือได้เกิดสิ่งนี้ขึ้นมาโดยสร้างลำโพงบลูทูธ
อืม
ทรงที่เป็นค่อนข้างจะเป็นวินเทจ
ครับ
เพราะว่าเราได้ผ่านยุคของวินเทจมาด้วย
อื
ในยุคเจ็ดสิบ
ม
แปดสิบอะไรต่างๆเนี่ย
ฮะ
ก็เลยมันมันมีความรู้สึกว่ามันอยู่ในจินตนาการเรา ก็เลยได้สร้างสิ่งนี้ขึ้นมา
อืม โอ้เท่มากผู้ชมสวยมากอ่ะ นี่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 ยี่ห้อพี่อีทวงไฟเลยนะไอไอฟลาย
ผมใช้ iFly ครับผมใช้ iFly เป็น handmade ครับซึ่งซึ่ง
ทำเป็น handmade คือทำทำตัวเดียวในโลกอ่ะคือทำทำเอ่อ
ประมาณนั้นประมาณนั้น ก็ made to order หมายถึงว่าออเดอร์มาถึงจะทำ
นี่ต้องสั่งเท่านั้นนะฮะ
แล้วตอนนี้ตอนนี้ก็ทำเฉพาะในกลุ่มพี่ๆน้องๆที่รู้จักกันเฉยๆ
ครับ
นี่เป็นรายการอีทเป็นรายการแรกนะ
โอ้ย
ที่ที่พี่ๆน้องๆจากหลายๆคนที่ดูรายการอยู่ได้เห็น
ครับ
เพราะปกติอยู่กันในกลุ่มเล็กๆเพราะผมกลัวว่าเพราะมันเป็นเอ่อ handmade อะนะเรากลัวว่าเราทำไม่ทันเราไม่ใช่เครื่องจักรเราไม่ใช่โรงงานไง
ครับ อ๋อ
เอ่อทำจากใจรักของมันแต่แน่นอนที่สุดมันเป็นชิ้นเดียวที่จะอยู่ในบ้านคุณความตั้งใจคือที่ดีไซน์เป็นแบบนี้อยากให้เป็นเฟอร์นิเจอร์ชิ้นหนึ่งที่อยู่ในบ้าน
นี่ นี่แหละนี่แหละไอ้นี่สำคัญมากๆเลยครับ
อืมเป็นเฟอร์นิเจอร์ที่ไม่เหมือนใครไม่มีขายที่ไหน
เหมือน เหมือนเฟอร์นิเจอร์ชิ้นหนึ่งเลยนะผู้ชมนะ
ใช่ใช่ใช่ครับ
เนี่ย
ใช่
ด้านหลังนะพี่ขออนุญาตด้านหลังด้านหลังสวยมากผู้ชม
ด้านหลังอ่า ด้านหลังผมหรือว่าหลัง
หลังหลังหลังตู้ครับ
หลังตู้
เออโอ้โหผู้ชมดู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 
อันนี้ หลายๆคนที่เอาไปบอกว่าอยากให้เซ็นชื่อไว้ด้วย
นี
อยากเซ็นชื่อผมไว้ด้วยแล้วผมก็จะเซ็นชื่อของลูกค้าไว้ด้วย
่ นี
สม่มติเป็นของพี่อีทอะของพี่เอ่อสำหรับพี่อีทโปงลางเป็นพิเศษครับ
โอ้โห
แล้ว by อีท Fly
โอ้โห
แล้วลงวันที่ไว้ด้วยนะครับ ใบนี้มีมีพี่เขารับไปเรียบร้อยแล้ว
รับไปแล้ว
ผมเลยขอมาเอ่อออกรายการของพี่อีทบอกว่าเออว่าทำอะไรอยู่บ้างได้คุยถึงเรื่องนี้ก็เลยขอเขามาก่อน
อื ม ครับ
เพราะใบนี้เนี่ยมีคนเอาเรียบร้อยแล้ว
โอ้มีทำอยู่สองสามสีใช่ไหมพี่
อ่าตอนนี้ก็มีสีนี้ไอตัวนั้นมันสีแดงอันหนึ่งสีแดงๆ
เอาตัวโน้นอีกสีหนึ่งนะครับผู้ชมนน สีแดงตรงโน้นนะครับนี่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 
ก็ทำอยู่แค่สองสามสีที่มันสามารถหาหนังหรือ พี วี ซี หุ้มนี้ได้แบบไม่ยาก
อ๋อ
เพราะเราถ้าสีมันซับซ้อนมากบางทีมันจะขาด
ครับ
ขาดตลาดอะไรเงี้ยเราก็หาไม่ได้อะไรเงี้ย
โอ้โหนี่นี่สวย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 
อ่า
เรา
อยากให้มันเป็น เป็นอะไรอ่ะเป็นชิ้นหนึ่งที่มัน
มันมีคุณค่านะมากๆเลยพี่
ใช่ใช่
มีคนสนใจแล้วขอราคาครับบอกได้ไหมหรือว่าต้องโทรไปหาพี่เอง
อ่าราคา มันบอกในในนี้ได้เหรอ
บอกได้นะพี่
คือที่ผมขายกันอยู่ตอนนี้คือ แปดพัน บาท
แปดพันบาทนะผู้ชมนะเสียงแน่นผมลองแล้วครับเมื่อกี้
แปดพัน บาท แปดพัน บาท
ผมลองเปิดบลูทูธแล้ว
แต่เรื่องเสียงเนี่ยผมคิดว่าจากประสบการณ์ทั้งหมดที่เราอยู่กับเสียงมาก็การันตี
อืม อืม ครับ
ก็การันตีผมการันตีว่ามันไม่ได้ทำให้คุณผิดหวัง
อ
อืมือืมอยากฟังเสียงโปร่งเสียงร้องที่ชัดๆเสียงดนตรีชัดๆแต่
ม อ่า
เบสไม่ได้ล้นจนเกินจริง
อ่าอ่าอ่า
เพราะว่าเราเป็นนักดนตรี
ครับ
เรารู้ว่าถ้าเบสมันเกินจริงมากไปแหละ
ครับ
มันไม่ได้มันไม่ได้ดีไซน์แบบนี้
มันต้องมีเสียงเสียงอ่าเสียงหลงเสียงร้องมันต้องสว่างด้วยไม่ใช่ว่าเบสคุมไปหมด
มันต้องครบ คือมันต้องครบ ใช่ เบสต้องเป็นเป็นเบสจริงเพราะเราเป็นนักดนตรีเรารู้ว่าเบสจริงๆมันเป็นยังไง
อ่า ครับ ครับ
มันคลางได้แค่ไหนมันใหญ่ได้แค่ไหนอะไรเงี้ย
อ่า อ่าครับ นี่โอ้โหใครสนใจก็เข้าไปที่เอ่อ
ครับ
Facebook Eat File ใช่ไหมพี่
ครับผมครับผมครับผม
หรือว่าโทรเบอร์จำได้ไหมพี่
เบอร์ เบอร์ศูนย์ เก้า สี่ สอง แปด เก้า สี่ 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 หกก็ได้
อ่า
อ่าคือโทรมาหาผมเลยก็ได้
เปิดบลูทูธตอนนี้ได้ไหม ขอขอฟังเสียงเขาบอกว่าขอฟังเสียงหน่อยเออเออ
ได้ไหมได้ไหม เปิดเบอร์นี้ก็ได้เปิดเปิดเปิดสวิตช์ครับ สวิตช์นะเออนี่เสียบปลั๊กอยู่ใช่ไหมโอเค อ่าลองเปิดตัวนี้นะเราลองเปิดตัวนี้นะ
นี่ ต้องช่วยกันนะครับพี่น้องคนเฮาครับ
มาแล้ว
มีลายเซ็นด้วยครับด้านหลังเซ็นให้เฉพาะเฉพาะชื่อเฉพาะคนเลย
มาแล้วครับ
ที่ผมนำมา เพราะว่า นี่แหละครับศิลปคนไทยเฮาต้องช่วยกัน
อ่ามาแล้ว อ่า
เออชมดูนะฮะ โอ้มีคนสนใจเยอะเลยเนี่ย
เหรออ๋อได้ได้ได้
โอเค
คุยได้ครับคุยได้
โอ้โห นี
อย่างน้อยก็ความภูมิใจคือมันมีความสุขที่เวลาทำเนี่ยมันไม่เหมือนกับถูกบังคับให้ทำ
่ ครับ ฮะ
มันทำด้วยความรัก
อ่า
ที่อยากจะทำสิ่งที่ดีที่สุดที่เราพอมีความรู้ที่สั่งสมมาแล้วทำสิ่งนี้ขึ้นมา
ครับ ครับ โอ้โหนี่ฝากไว้ด้วยนะครับโทรหาพี่อิทเองนะครับเบอร์เมื่อกี้อีกครั้งหนึ่งนะพี่
ศูนย์ เก้า สี่ สอง แปด เก้า สี่ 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 หก
อ่าเดี๋ยวผมปักหมุดให้ก็ได้โทรตอนนี้เลยก็ได้เดี๋ยวผมทำไงปักหมุดเนี่ย
ครับ ปักหมุดอ่าอ่าใช่ ใช่ คุณต้องส่งเข้าไปใช่ไหม
อ่า ศูนย์อะไรพี่
ศูนย์ ศูนย์ เก้า สี่
ศูนย์เก้าสี่
สอง แปด เก้า
สองแปดเก้า
สี่ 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 หก
สี่สี่สี่หก
อ่าเบอร์นี้เลยครับ
อันนี้นะฮะ
โทรเลยครับโทรเลยครับ
พี่อิทนะครับ โอ้ นี่ฮะเราต้องสนับสนุน handmade คนไทยด้วยกันนะครับนี่พี่สิงโตสวัสดีครับพี่สิงโต
ครับสวัสดีครับ
เออพี่อีทพี่อีทพี่สิงโต
อ่า อ่าสวัสดีครับ
เออโอ้เพิ่นมาเยี่ยมมายามเพิ่นเอาลำโพงมานี่นี่นี่พี่น้อง
คืออย่างน้อยมันก็เป็นงานชิ้นหนึ่งที่อยู่ในบ้านคุณที่ไม่มันไม่มีขายอยู่ทั่วไปอ่ะ
ครับ
<laughs>
โอ้เนาะ
คือเป็นความตั้งใจนะตั้งใจเป็นแบบนั้นตอนนี้มีพี่ๆที่สั่งไปทั่วประเทศแล้วครับอยู่ในภาคอีสานก็
ครับ ครับ
ก็หลายตัวแล้วเหมือนกันอยู่สารคามอยู่ร้อยเอ็ดอยู่อะไรอยู่กับพี่ๆที่เป็นเจ้าของบริษัท
อ๋อโอ้
อ่าเขาไปวางในห้องทำงานเขา อะไรอย่างเงี้ย
อ่า สวัสดีคุณวันฉลองด้วยนะครับสวัสดีพี่ป้างไม่ใช่ป้างครับอันนี้อีทครับ
<laughs> สวัสดีครับ
เออโอ้เป็นไงพี่ดูดูพี่อีทโชว์ยืนโชว์หน่อยพี่
อ่ะ
นี่ คลิปที่น่าสนใจมากๆดูนะ โอ้โห ความภูมิใจของดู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  <laughs> น่ารักมากเลยแตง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 
พี่ปงลางครับ
<laughs> โอ้โหเอาฝากไว้ด้วยนะครับผู้ชมครับขอบคุณมากๆเลยวันนี้นะครับมากินข้าวกันพี่น้องนี่แหละ กินข้าวกันแล้วนะครับนี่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  กินข้าวกันกินข้าวกันแล้วก็เลยมาคุยมาพูดมาจากันขอบคุณดวงดาวที่ส่งมาให้ด้วยครับพี่อีทเป็นคนจังหวัดไหนไม่บอก
อืมอืมอืม ครับ ผม ไม่บอกครับ
เอาไปดูในคลิปแล้วก่อนนะกันสแต็กแดกตับเร็วๆนี้นะครับ
อ่าใช่ใช่ใช่ ครับ
เออเอาแคปหน้าจอไว้ก่อนพี่น้องเด้อ นี่ โอ้ เอาผู้ชมขอบคุณมากๆราคาเท่าไหร่เดี๋ยวโทรไปหาพี่อิทได้เลยนะครับศูนย์เก้าสี่สองแปดเก้าสี่สี่สี่หกนะครับ
อ่าใช่ใช่เราได้เลยครับ ครับ
มันเป็นเขาเรียกว่าเป็นตู้วินเทจบลูทูธวินเทจซึ่งพี่อิทผลิตเองกับมือนะครับต้องสั่งเท่านั้นถึงจะได้นะครับผู้ชมครับอ้าวมื้อนี้ได้มาพูดมาจาได้มากินข้าวกันพี่น้องให้อยู่ดีไม่แห้ง
อืมอืม
อ่ามีความสุขความเจริญสุขุสุขคนนะครับให้ลูกเพจเฮาอยู่ดีไม่แห้งร่ำรวยเด้อ
ครับครับ มีความสุข ทุกมือทุกคนนะครับ
อ่าสวัสดีคร
สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสัดีครับ
บ อีทเป็นคนกาฬสินธุ์โมแมนอีทพูดอีทอีทไฟอีทไฟ